ฮัลโหล
ฮัลโหล
โมจิโมจิ โมจิ1 2 3 4
โมจิไม่ได้
ทราบแล้วเปลี่ยนโมจิ
โมไม่ยินเลยเลยโมจิ
เบอร์สองเบอร์สอง เมเดเมเดเบอร์สองเบอร์สองขึ้นเครื่องบินมาด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเปิดไมค์สำหรับทีมหรือสำหรับ
บ้าอย่าเปิดออนะเปิดทีมก็พอ
โอเค
เบอร์สอง
ลงไหน
เบอร์สอง Holy shit แกเบอร์สองไม่อยู่กับเราแล้ว
เปิดสองตกเครื่องวะตายตายตาย
ไม่เป็นไรเบอร์สองกดตามเขาอยู่เปิดทีมแล้วอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินโว้ยโมจิ โมจิพิมพ์มาในไหนอะอ๋อ
จบนี่โมจิอยู่ด้านขวา
จบ
เขาอยากฟังเสียงสวรรค์ของโมจิอ่ะ
คนโดดเพียบ ใช่ไหมวันเขาไปคาราโอเกะโมจิโมจิเสียงน่ารักมากเลยเฮ้ยไม่อยากจะโม้ไว้
ทำไมแกไม่ชวนเขาอ่ะ เขาเสียใจอ่ะ
ก็นำ
เขาเจอรถสีแดงแหละเขาว่าตานี้เราปลอดภัยแล้วเว้ย
ปลอดภัยจาก
เอิ่ม
เครื่องร่อน
ไม่รู้
พี่เราแบบมาวิถีชาวเกาะเราต้องได้ดีวะเราต้องที่หนึ่งแล้วเมื่อวานไม่ที่หนึ่งสักตา
เดี๋ยว แกแต่ที่สองนะเว้ยแล้วคือเราเล่นกันงูปลาปลามากเลยนะ
เล่นกันแบบว่าขับรถทั้งแบบ
ไหนมาฉลองหน่อย
ฉลองอะไรวะ เชียวเชียวเสียงปืน
แกเขาแค่กดยิงเล่นนี่ถึงขั้นมีคนยิงจริงเลยเหรอ
ทิศ มีเสียงเท้าด้วย
จริงว่าเดี๋ยวเขาไปช่วยเขามีปืนพก
ฮัลโหล
เฮ้ยได้ยินแล้ว
ไอ
เอ้า อะไรวะ
โมจิโมจิโมจิเขาได้โมจิแล้วแต่ว่าเขาจะช่วยโมจิเองใครยิงแกใครยิงแก
อะไรวะ
อยู่ข้างนอกบ้าน
อยู่นอกบ้านใช่ไหมเดี๋ยวเขายิงเองเดี๋ยวเขายิงเองเขาจะยิงมันเองมันอยู่ไหน
ด้านขวา
โบตันโบตันมาด่วนเลย
เขาไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว
โบตันด่วน
ชุบก่อนก็ได้
ปะวะไม่รู้คนนี้ปะวะ ไม่รู้ว่าฆ่าไปคนนึงบอทอะไร
โบตัน ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนั้นหรอกแป๊บนึงนะใครยิงโมจิวะ
Surprise, motherfucker.
อยู่นี่ อยู่นี่
เฮ้ยมาแล้ว เขาไม่มีปืน
เอ้า
โบตันด่วนเลยโบตันด่วนเลยตรงนี้ตรงนี้เร็ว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 เอามาฆ่าโมจิแล้ว
จีตายแล้ว
อะไรวะ งงมาก <laughs> ไม่ทำไมมันโหดจังอ่ะ
มันดู skin ปืนมันสิเออตายตายตาย
ตายกันหมดยัง
หมดแล้ว
<laughs> ไวจัดเราเริ่มตามใหม่ไป2 นาทีตายยกตี้เลยไม่เหลือสักคน
เออเชอตอนนี้คัดออกอย่าเก็บไว้
ได้อะ สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
เล่นตาแรกเนาะตาแรก
เอ้ยเกิดเลดี้เชื่อ
โมจิไม่ใส่เสื้อ
เพื่อนได้ยินปะ
ไม่ได้ยินแล้ว
เอ้ยได้ยินแล้วเออกว่าจะได้ยินเนาะ
เน็ตกาก
เราตามไข่ตามเชอเชอรอบนี้เอาแบบว่าไกลๆเส้นทางบินหน่อยนะโอ้ได้เทียนก็ได้
โพชิงกิก็ได้
เออที่เดิมก็ได้
โพชิงกิดีกว่าใกล้เขาว่ามันไกลเส้นทางบินดีเหมือนกัน
ใกล้ดี โอเคได้
กลัวอะไรวะ
ไม่อยากไป กลัวตายเหมือนตาเมื่อกี้เอ้ยไม่ตานี้ตาเลย
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดอย่าจำไว้ แมตช์นั้นที่เราชนะก็เพราะเราไปโพชิงกิไม่ใช่เหรอคนอื่นไม่ไปกันอะ
ใช่ แบบนั้นที่เราชนะก็เพราะว่าเราไปโพชิงกิ
ใช่แล้ว โมจิตกเครื่องอีกแล้วอ่ะ
ไม่โดดเลย
ไม่ได้โต
ยังไม่โดดเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ ยังไม่โดดแป๊บนึงรออีกนิดนึงโอเคโดดละ เขาคิดว่าโมจิตกเครื่องโมจิเงียบมาก
ใช่โมจิเป็นคน
จริงจังไง
อ๋อจริงจัง
จริงจังว่ะ
หรือว่าเพราะเราพูดมากวะ
ตึงอยู่เม้มปากก่อน
ฮะอะไรนะ
ขอตึงอยู่
ต้องดึงหน้าด้วยเหรอเวลาเล่นอะ
อ๋อโมจิดูเขาไม่ใส่
ต้องเม้มปากด้วย
โมจิดูเขาไม่ใส่รองเท้า แล้วเป็นปาก
ขมวดคิ้วด้วยแล้วกันเดี๋ยวเขาขมวดคิ้ว
เขาไม่รู้เขาจะทำอะไรแล้วเขาจะแบบว่า เออเอาโทรศัพท์เข้ามาใกล้ๆหน้า
แกต้องกำหมัดเว้ยแกต้องกำหมัด
กำหมัดแล้วจะใช้มือไหนเล่นวะ
<laughs> แกลงไหนกันอะ
ก็ลงโพชิงกิ
แล้วทำไมโบตันแกลงช้าจัง
ไม่เขาแบบว่าพามาลงแบบบ้านไกลๆนิดนึงอะไรเงี้ยจะได้แบบแบ่งๆของกัน
อุ้ยแก เขา
อะไร
เขาเล่นเกนชินแล้วเขาชินอะแล้วคือเกนชินมันปีนกำแพงได้ใช่ป่ะเมื่อกี้เขาเอาหัวไปโหม่งกำแพงเว้ยแล้วก็งงว่าทำไมมันไม่ปีน
โอ้
มันมีไม่กดเก็บของอัตโนมัติป่ะวะ
ปิดได้ปิดใน setting อะ
มี
แต่เขาเลือกของไม่เป็นเขาเลยต้องเปิดไว้
เก็บของอัตโนมัติ
คือจำของแต่งปืนไม่ได้ไง
ตาย
โมอยากให้โมแบบเล่นอยู่ตาหนึ่งกับพวกเขามากเอ้ยเจอน้ำมันเก็บไปสักอันนึงนะ
เออแกตะเมื่อวานอ่ะมันมีตาเนื้อตาแรกสุดที่เราเล่นกันอ่ะคือโคตรเทพเลยอ่ะแบบเล่นกันเทพมากแต่ว่าไม่ได้อัดเลยมาเริ่มอัดตาที่สอง
มัน ตึง
อัดทำไมอะ
ตาแรกเขาคิวตั้งเจ็ด
เพราะเชอจะเอาไปลง YouTube
แกรู้ป่ะช่องเขาดังมาก
นึกว่าอัดโบตัน
อัดเขาเหรอฮะพ่อแก
มันเป็นสิ่งที่โมจิเก็บมานานไว้ยโมจิอยากอัดโบตัน
โมจ
เฮ้ยคน
ิ เอาโมจิไม่สนใจ
แกเราต้องแป๊บนึงเขาจะไปช่วยโมจิ รอบนี้เขาจะปกป้องสาวให้ได้ อ่ะแต่
โมจิอยู่ไหนโมจิ
มันเป็นบอท
อ๋อแต่โมจิดูท่าจะปกป้องตัวเองได้ว่ะ
โมจิคือเสียงหายเลยเว้ยถ้าจะหายแต่ว่าเสียงแกคือแบบมามาไปไปกระตุกกระตุกเขาเรียกว่าอะไร
แกเอเลี่ยนปะเนี่ย
ทำไม
ขอ
เฮ้ยคน
เป็นเอเลี่ยน
สโคปเลยจ้า
คน ไอซีคนไอ
ไหน
gonna get them they wing to Perla they wing to Perla
อ๋อตีเดียวกัน
วายเพอร์ล่าไม่รอเลยอ่ะอยากได้คิวอ่ะ
อะไร
เพอร์ล่าไม่รอเลย เฮ้ยขอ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 
MC
เอาเก็บไม่ทันอะ
อะไรวะ
โมจิมันเอา
แย่งของ
M4 ไปเขาอยากได้ M4
เอาปะล่ะเขามี
ไม่เป็นไร
อุ้ยแม่พระ
ตายจริง
แหมเมื่อวานใครเอายาใหญ่เขาไปอะตกรถอะ
ไม่อันนั้นแกกินดีให้ไงยินดีให้กันและกัน
แกตกรถ
ตอนนี้ย้ายปุ่มลงรถไปไว้แบบ
เออ
ข้างข้างรายชื่อแล้วไม่น่ามีทาง
โมจิโบตันอะมันตกรถเว้ยมันตกรถสี่ห้ารอบอะแบบตกแมตช์เดียวอะสามรอบอะ
มันเจ็บไหมเหรอ
เจ็บดิก็เสียยาไปเพราะมันอะ
ลงทุกครั้งอะ
แล้วแกกดทำไมวะ
ไม่มันมือไปโดน
มันเป็นข้ออ้างเว้ย
จริงเหรอ
มือไปโดนสี่ห้ารอบ
เจ็บไม่จำอะเจ็บแล้วจำคือคนจำไว้นะ
<laughs>
เขาเป็นนางฟ้า
<laughs> โอ้โหกาวพูด
โอ้ตายแล้ว
ไม่มีคนเลยอะ
โบตันไปทำอะไรตรงป้อมยามอะ
จะมาเฝ้ายามมาสิ
อืมเอาเลย คิดว่าจะเล่นมุก
ได้เล่นอะไรอะ
คิดไม่ทันเหรอ
ไม่ทันเหมือนกัน ระหว่าง Uzi กับ sniper rifle ควรถือ
ไม่รู้อะเขาถือ
ดูตีดิ
โอเคตุตี
ดูตีส
ทำไมต้องมีเอสด้วย
มีหลายกระบอกว่ะ
ตุตี
เวพี่เอก
เอ้ยเอ้ยโมจิแกขับรถอะไรแบบเขาตกใจเขาคิดว่าอะไรแหม
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอ้า
อ้าว
เอ้ยไปไหนดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ในประเทศ
เดี๋ยวกัน
เราในประเทศโมจิหรือโมจิในประเทศเรา
ไม่รู้ เขายังฟาร์มปืนไม่ได้เลยขออนุญาตฟาร์มก่อน
โอ้ย รถรถ เดี๋ยวโมจิรถแกมันเป็น buggy นี่
ใช่แล้วทำไม
ใช่ทำไมเหรอ
ตันจะไปกับโมจิสองคนแล้วทิ้งเขาเหรอ
เรามา <laughs> ใช่ใช่ ยึดรถแล้ว
ไอ้ไอ้วอตันมันเอามาไปแล้ว
อะไรวะ เล่นกันไม่รักกันงง
เดี๋ยวไปหารถใหม่ เดี๋ยวไปหารถให้
ไอไปหารถให้เนี่ย รอดคนเดียว
นี่ไงรถ
แกเขาขอขับได้ไหมเขาอยากขับอ่ะเขาแบบเขาขับรถเก่งอ่ะ
เอาไม่ใช่ว่ะรถ ไม่ เขาเจอ buggy อีกคันหนึ่ง
โอ้โหพอเลยเอารถใหญ่ดิที่แบบนั่งได้มนุษย์สี่คนอ่ะ
มนุษย์สี่คน เรามีมนุษย์กันสี่คนเหรอ
เอ้ยสาม
เรามีมนุษย์กันสามคนเหรอ
สาม
สาม
เฮ้ยหรือเอามอไซค์พ่วงข้างดิ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> exotic
เขาจะไปหาตามถนน
เผื่อเจอเครื่องร่อน
เอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วรถเสียปะเนี่ย
โมจิทำอะไรอยู่อะ
เก็บสโมก
เสียอีกแล้วอุ้ยมอไซค์มอไซค์
โมตันจะเป็นเด็กแว้น
เป็นฟอหล่อเฟี้ยว ขำอะไร
เฮ้ย เตม
<laughs>
อะไรวะ
รู้นะ
ปลาโคตรแม่นเลย
เธอบางอาจจะทำอะไรโมจิ
ไม่โดนไม่โดน
มันไม่วิ่งเหรอ
ไม่วิ่ง
ไว้
เดี๋ยวเขาจะเจาะยางโบตันแตก
เนี่ยปักกี้ทำไมไม่เอาปักกี้วะ
เฮ้ยเราขับไปสองคนก็ได้โม
ไม่เจอรถเลยอะ
<laughs> เอาแล้วทำไมแกไม่เอา buggy ใกล้ๆอ่ะ
โอ้ย ก็เชอบอกว่าอยากให้มันนั่งได้สามคน
อุ้ย โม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 
ไหนไหน
อะไรวะ
เฮ้ยเอม
อะไร จะเอาคิวอีกเหรอพอแล้ว
อย่าง
สามคิวแล้วนะเชอเอ้ยโม
อะไร
เออเขาขอสักคิว
อะไรก็สองคิว
มีมินิด้วย
ไม่ก็นั่นรวมอันเมื่อกี้
สองคิวตอนไหนวะ เอาสองคิว
โมอย่าเยอะไม่เอาแบ่งคนอื่นบ้าง
ยังศูนย์
ก็ได้
ดิเนี่ยอยู่ดีก็เสียเลือดจากการขับมอไซค์เนี่ยฮะ
ทำไมตันแกกระจอกอย่างงี้วะเนี่ย
<laughs> โดนด่า
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ของจริงเพื่อน
โม เชอเอ้ยเสียงปืนเสียงปืน
มีปืนอีกเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
โบตันจะรอดไหมโม
ไม่ใช่เสียงปืนตรง
อ๋อ SLR เอา
อ้าวอะไรวะ
SLR มันปืนอะไรวะโม
แต่ใน
ฮะแกเอาสไนยิงเนี่ยนะ
อะ
ก็มันอยู่ไกลอ่ะหมายถึงว่ามันอยู่ในระยะไกลแต่เขาขี้เกียจเปลี่ยนปืนเขาก็เลยใช้
สุดยอด
SLR เลย
เฮ้ยโมเขาได้ยินเสียงเท้าโอ๊ย โบตัน
เอาอันนี้อ่ะสองอันโอเค
อ้าวแล้วรถอีกคันหนึ่งอ่ะ
เขาทิ้งมอไซค์ไปแล้ว หายไปแล้ว
เอ้า
อะไรของโมตันวะ
เขาทิ้งไว้ไหนวะ เอ้าเฮ้ยไม่มีรถไม่มีรถนะเชอ
ไป เราต้องมีความยุติธรรม เราเดินเรา
เอาเขากำลังวิ่งมา
อะไร
ก็ต้องเดินกันหมด
เอารถนี่ไงเขาทิ้งไว้ตรงนี้อะไรของ
ไม่ทันแล้ว
อ้าว
นี่ไงรถ
โมตัน
เกลจะบอกว่า if we walk we all walk เลย
จะขับไปหารถให้
ไม่ทัน
ถ้าเราเดินเราต้องเดินกันหมดเลยเรารักกัน มาตรการใหม่ป่าวว่าเรารักกันเนี่ย ต้องนึงหาก่อนว่าไปฟาร์มไปเมืองกลางน้ำต่อแล้วกัน
เมืองกลางน้ำอยู่ไหนอะ อ๋อไกลจัง
ไม่ไกลหรอก
We walk a walk ด้วยอะฮะ
If we walk we all walk but if we like a car we all like a car
ไลท์อะค่ะ
ไว้โอ้ยลิ้นเปี้ยต้องให้ผู้เชี่ยวชาญพูดด้วยโมจิ พูดให้ฟังหน่อย
นั่นแหละผู้เชี่ยวชาญ
ใครยิง flare gun ด้านขวา
เดี๋ยวนี้มันโหดภาษาอังกฤษนะโหดมากเลย
เออโหดดิเมื่อวานมันคุยกับเขาอยู่
ขวาไหนอะขวาใคร
เฮ้ยเรื่องเกิน
โมจิรอดูใน YouTube
เออเราดูใน YouTube